ถ้าพูดว่าในช่วงนี้หนังไทยของเราจะอยู่ในช่วงขาขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่เกินจริงเลยนะครับ เพราะหนังรวมไปถึงซีรีส์หลายๆเรื่องนั้นดูจะค่อนข้างแปลกใหม่และมีแนวทางที่แตกต่างออกไปอย่างชัดเจนมากกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอาจจะเพราะด้วยการมาของสตรีมมิ่งทั้งหลายที่ทำให้วงการบันเทิงไทยนั้นได้มีพื้นที่ให้แสดงศักยภาพได้อย่างเต็มที่ กับหนังไทยเรื่องนี้แค่ตัวอย่างรวมไปถึงเหล่าบรรดาทีมนักแสดงที่ถูกปล่อยออกมานั้นก็ยิ่งเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีในการเชิญชวนคนให้เข้าไปดูอะไรใหม่ๆ คลิปนี้เราจะมารีวิว The Stone พระแท้คนเก๊กันครับ เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เล่าเรื่องราวของเอกเด็กหนุ่มวัยรุ่นที่พ่อของเขากำลังป่วยหนัก เขาตัดสินใจรื้อของภายในบ้านและได้พบกับบรรดาพระเครื่องเก่าที่พ่อของเขาได้สะสมเอาไว้ เอกตัดสินใจนำพระเครื่องเหล่านั้นไปให้เซ้งพาราไดซ์เซียนพระชื่อดังประเมินราคาแต่ในขณะนั้นเองเอกก็ได้พบกับเซียนหมวยเซียนพระสาวสุดฮอตที่ได้เข้ามาแนะนำให้ส่งพระเข้าประกวด เมื่อวันประกวดมาถึงกลับกลายเป็นว่าพระที่เอกมีไว้ในครอบครองนั้นคือพระสมเด็จของแท้ชื่อดังในตำนานที่หายไปจากวงการนานกว่าสามสิบปีที่ราคานั้นอาจพุ่งสูงถึงหลักร้อยล้านกันเลยทีเดียวพระสมเด็จชิ้นนี้เป็นที่จับจองของคนเล่นพระเครื่องทั้งวงการรวมถึงตัวของพ่อสุนทรเซียนพระผู้ทรงอิทธิพลและเป็นพ่อของเซียนหมวย รวมไปถึงวิกเตอร์บุคคลปริศนาที่ได้ออกมาตามล่าพระสมเด็จนี้ด้วยเช่นเดียวกัน งานนี้เอกจากเด็กหนุ่มที่ไม่สนใจพระเครื่องและหวังแค่จะเอาเงินไปรักษาพ่อกลับต้องมาพัวพันกับความอันตรายของเหล่าเซียนพระที่อาศัยเล่ห์เหลี่ยมและกลโกงทุกรูปแบบเพื่อแย่งชิงพระสมเด็จนี้มาครอบครองให้ได้ เอาจริงๆก็ไม่นึกว่าการโดดมาทำหนังเรื่องแรกของคุณเป้อารักษ์ที่ทั้งลงมือเขียนบทเองพร้อมพ่วงด้วยตำแหน่งผู้กำกับร่วมกับคุณบีวุฒิพงศ์จะออกมาเป็นหนังแนวระทึกขวัญอาชญากรรมดราม่าเกี่ยวกับวงการพระเครื่องแบบนี้นะครับเนื่องด้วยจากการที่เรามักที่จะเห็นคุณเป้มีความเป็นนักดนตรีแนวอินดี้พ่วงด้วยการเป็นนักแสดงที่ในระยะหลังๆก็พัฒนาฝีมือขึ้นมามากแต่การนำเรื่องพระเครื่องมาเล่าในหนังเนี่ยมันก็ดูจะห่างไกลกับภาพลักษณ์ของคุณเป้อารักษ์อยู่พอสมควรครับแต่เมื่อได้สัมผัสกับตัวหนังจริงๆแล้วดูเหมือนว่าคุณเป้จะหาข้อมูลและคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้มากพอสมควรครับและเป็นการตอบคำถามด้วยว่าทำไมจึงเคยเห็นคุณเป้ไปโผล่ร่วมแจมกับเหล่าบรรดาเซียนพระใน ติ๊กต็อก อยู่บ่อยครั้ง สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของการเขียนบทในหนังเรื่องนี้ของคุณเป้คือสามารถสร้างสรรค์เหล่าบรรดาตัวละครทั้งตัวนำและตัวสมทบให้ออกมามีเสน่ห์น่าดึงดูดได้ทุกตัวครับและมีความสมจริงเอามากๆโดยเฉพาะเหล่าเซียนพระที่ถึง airtime ในการออกมาจะมีมากน้อยปะปนกันไปแต่ทุกตัวละครเราจะสามารถจดจำ character เหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกัน การที่หนังเลือกที่จะทำให้เป็นแนวระทึกขวัญอาชญากรรมแบบนี้ มันก็ทำให้ตัวหนังเอง มีกลิ่นอายหนังในแบบกายลิชชี่อยู่เหมือนกันครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหนังแบบกายลิชชี่มักจะมี character ตัวละครที่โดดเด่น พ่วงด้วยสถานการณ์วายป่วง ผสมด้วยมุกตลกร้าย ที่คอยแทรกเพื่อลดความเครียด พร้อมการถ่ายทำและการตัดต่อเท่ๆ ซึ่งหนังเรื่องนี้นั้นก็เอาจุดเด่นแบบนั้นมาใช้อย่างครบครันครับ ซึ่งมันไม่ใช่การก๊อปปี้นะครับ แต่เป็นเหมือน reference ที่ถูกต้อง และให้กลิ่นอายใหม่ๆแก่หนังไทย ที่ไม่ค่อยมีแนวนี้สักเท่าไหร่ แม้มุมกล้องของหนังอาจจะยังไม่ได้อินเตอร์มากนัก แต่ก็มีการถ่ายทำที่สวยอยู่เอาเรื่อง การแต่งหน้านักแสดงก็ดูสมจริง แต่สิ่งที่น่าเสียดายจริงๆ กลับเป็นเรื่องราวของพระเครื่อง ที่ตัวของคุณเป้เลือกจะไม่เจาะจงลงลึกไปในรายละเอียดเหล่านั้นมากสักเท่าไหร่ เพราะอาจด้วยความที่วงการนี้อาจอยู่ไกลตัวเหล่าคนดูหนังทั่วไป จึงทำให้เกิดความกังวล และเกรงว่าคนดูจะไม่ get ทำให้เนื้อหาที่สอดแทรกเกี่ยวกับพระเครื่องจริงๆนั้นมีอยู่ค่อนข้างน้อยครับ ส่วนใหญ่มันจะไปโฟกัสที่เรื่องราวของคนในวงการซะมากกว่า แต่ถึงอย่างนั้นหนังก็เลือกที่จะใช้สถานที่จริงในการถ่ายทำทั้งเดอะมอลล์งามวงวาน ไปจนถึงงานประกวดพระเครื่องที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ พร้อมทั้งขนเหล่าบรรดาเซียนพระตัวจริงมาเป็นแขกรับเชิญในหนังเรื่องนี้อีกด้วย ใครที่พอจะรู้เรื่องพระก็คงจะแอบยิ้มกับ cameo นี้ได้ไม่ยากครับ และสิ่งที่เป็นข้อดีสุดท้ายนั้นก็คือการที่หนังได้ให้คนดูได้ตัดสินใจกันเอาเองว่า พระเครื่องนั้นเป็นสิ่งของที่มีความพิเศษอยู่จริง ๆ หรือมันก็เป็นแค่ความบังเอิญเพียงเท่านั้นกันแน่ ในส่วนของทีมนักแสดง ถือได้ว่าเป็นจุดแข็งที่สุดในหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับ อย่างที่ผมได้บอกไปในตอนต้นนะครับ ที่คุณเป้สามารถเขียนตัวละครได้ออกมามีเสน่ห์มากๆ ยิ่งผสมไปกับเหล่าบรรดาทีมนักแสดงที่เลือกมาได้อย่างลงตัวแล้วทำให้ตัวละครทุกตัวนั้นโดดเด่น แทบไม่มีใครเป็นรองใครเลยครับ แต่ส่วนตัวแล้วคนที่ทำให้ผมทึ่งได้มากที่สุด ก็คงเป็นตัวของคุณอ๊ะอายกรณิต หรือคุณอ๊ะอายโฟอีฟในบทเซียนหมวย เซียนพระสาวสวยที่พยายามสร้างชื่อเสียงในวงการพระเครื่องให้ไม่เป็นรองพ่อของตัวเอง ซึ่งบทนี้นั้นคุณอ๊ะอายก็สามารถปล่อยของออกมาได้อย่างเต็มที่ ทั้งหน้าตาและเสน่ห์ที่เหลือล้น และเล่ห์เหลี่ยมที่เอามาใช้นั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยม ไปจนถึงซีนดราม่าปะทะอารมณ์ ที่ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถต่อกรกับคุณนพพลกรมารชุน ที่รับบทเป็นพ่อสุนทรเซียนพระผู้ทรงอิทธิพลได้อย่างไม่โดนกลบ ในส่วนของคุณนพพลนั้น ถึงแม้จะมี airtime ที่ไม่มาก แต่ด้วยประสบการณ์การแสดงที่โชกโชน เอาแค่เดินออกมาปราดเดียวเนี่ย ก็รู้เลยล่ะครับว่านี่แหละขาใหญ่ตัวจริง จนแอบเชื่อว่า ถ้าเขาจะมีโอกาสเข้าชิงนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม คุณนพพลก็มีโอกาสได้ไม่ยาก ในขณะที่ตัวของคุณจ๋าย อิชนกร พึ่งเกียรติรัศมี หรือคุณจ๋ายไททศมิตร ในบทเซ้งพาราไดซ์เซียนพระที่กำลังมีชื่อเสียงอันดับหนึ่ง ก็ทำหน้าที่ได้ดี และเรียกว่าเป็นตัวขโมยซีน ที่นอกจากใบหน้าจะดุดัน เคร่งขรึม ซีเรียส แต่ก็แทรกความฮาออกมาเป็นระยะระยะ และทำให้หนังเรื่องนี้ไม่เครียดจนเกินไป ในส่วนของคุณฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์ในบทวิกเตอร์ชายปริศนาที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพระสมเด็จนี้ด้วยเหมือนกันแค่ออกมาซีนแรกก็สร้างความระทึกขวัญได้อย่างสุดตีนเลยล่ะครับ แม้ว่าพอเนื้อเรื่องผ่านไปลักษณะนิสัยที่เดือดไปตั้งแต่ซีนเปิดตัว จะลดลงง่ายไปหน่อยแต่ก็ถือว่าทำหน้าที่นี้ได้ดีและมี impact กับเนื้อเรื่องมากเลยทีเดียว ส่วนคนสุดท้ายที่อยากพูดถึงนั่นก็คือตัวของคุณเจ้านายจินเจตวัฒนศิลป์ในบทเอกชายหนุ่มที่มีพ่อที่ป่วยหนักและพบว่าพ่อของเขานั้นแอบมีพระเครื่องที่เป็นโคตรสมบัติที่ล้ำค่า กับบทบาทแรกที่ตัวของคุณเจ้านายได้เล่นหนังใหญ่พูดตามตรงเลยนะครับกลับเป็นเขาเนี่ยแหละครับที่มีฝีมือการแสดงที่ดูจะด้อยกว่าคนอื่นเขาไปสักหน่อย แต่ในทางที่ดีก็คือเขาสามารถเปลี่ยน character look เด็กวัยรุ่นบ้านรวยมีอันจะกินในชีวิตจริงมาเป็นหนุ่ม loser ที่ครอบครัวตกกระกำลำบากต้องอยู่ในบ้านเก่าๆโทรมๆได้อย่างไม่ขัดเขิน ซีนที่ต้องเล่นเป็นเด็กเจียมเจียมไม่รู้ความว่าในวงการพระเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมนั้นทำได้ดีครับรวมไปถึงซีนที่ต้องระเบิดอารมณ์ก็ทำออกมาได้ดีเช่นเดียวกัน แต่ติดอย่างเดียวในซีนดราม่าที่ตัวของคุณเจ้านายกลับทำได้ไม่ถึงสักเท่าไหร่แต่ด้วยศักยภาพที่มีเชื่อว่าในอนาคตน่าจะสามารถพัฒนาฝีมือทางการแสดงเพิ่มขึ้นไปอีกได้ไม่ยากหรอกครับ เอาไปเลยเจ็ดคะแนน นับเป็นอีกหนึ่งหนังไทยคุณภาพของปีนี้บทภาพยนตร์มีความแปลกใหม่และให้ความสนุกได้แบบไม่ต้องรู้เรื่องพระเครื่องคนดูทั่วไปสามารถรับชมและเข้าถึงได้ง่ายกว่าที่คิดพ่วงด้วยทีมนักแสดงที่มีคุณภาพที่สามารถแบกหนังให้เดือดได้ตลอดแทบทั้งเรื่องแต่ถึงอย่างนั้นตัวหนังเองก็มีเหตุและผลบางอย่างที่ค่อนข้างเบาบาง และวิธีการแก้ปัญหาที่บางครั้งก็ดูจะแอบขี้โกงและเล่นง่ายไปสักหน่อย แต่ถึงอย่างนั้นภาพรวมของหนังก็ยังเข้มข้นและมีสไตล์ที่ชัดเจนจนแทบรอไม่ไหวแล้วล่ะครับว่าคุณเป้จะสามารถปล่อยของในหนังเรื่องต่อไปให้ดีกว่าเดิมได้แบบไหน มีความคิดเห็นกับหนังเรื่องนี้ยังไงอย่าลืมมาแลกเปลี่ยนกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปใหม่ของทางช่องด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ